สุภาษิตจีน คัมภีร์เศรษฐี หกสิ่งที่น่ากลัวยามเราแก่ตัว
六件最可怕的事，当人老。
หกสิ่งที่น่ากลัวยามเราแก่ตัว ข้อที่หนึ่ง ไม่มีเงินเก่าเก็บ คนเราเมื่อแก่ตัวส่วนใหญ่จะทำงานทำการไม่ได้ ไม่มีรายได้ แต่ต้องมีรายจ่าย ไม่ว่าค่าอาหารการกิน ค่ายารักษาโรค ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ค่าภาษีสังคม เมื่อรายได้ไม่มี มีแต่รายจ่าย เราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่าย ทางเดียวที่เราจะแก้ปัญหานี้ได้ คือต้องมีเงินเก่าเก็บ ถ้าไม่มีเงินเก่าเก็บ เราก็จะเดือดร้อนมาก ข้อคิดเห็นเพิ่มเติม วิธีป้องกันการไม่มีเงินเก่าเก็บยามเราแก่ตัว เมื่อตอนที่เรายังหนุ่มยังสาวยังทำงานทำการมีรายได้ ควรรู้จักเก็บออม อย่าใช้จ่ายจนหมด รู้จักสร้าง Passive Income รู้จักเอาเงินต่อเงิน เพื่อเราจะได้เป็นคนที่พูดว่าแสนเสียดายจะตาย เงินยังใช้ไม่หมด เท่ไปเลย อย่าต้องเป็นคนที่พูดว่าสุดสลดเงินหมดแต่ยังไม่ตาย คราวนี้เศร้าเลย สิ่งที่น่ากลัวข้อที่สอง การเจ็บไข้ได้ป่วย โดยเฉพาะการเจ็บไข้ได้ป่วยหนัก คือป่วยติดเก้าอี้หรือป่วยติดเตียง ต้องใช้จ่ายค่ารักษาเป็นจำนวนมากทีเดียว และน่ากลัวที่สุด คือเป็นชีวิตที่ไร้ความหมาย เป็นชีวิตที่ไร้ค่า นอนรอความตายไปวันๆ ข้อคิดเห็นเพิ่มเติม วิธีที่จะหลีกเลี่ยงการเจ็บไข้ได้ป่วยยามแก่ตัว 1. เรื่องอาหาร เราต้องรู้จักเลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ อย่าเลือกกินอาหารเพียงเพราะความอร่อย การกินควรกินอิ่มแค่7ส่วน และกินหนักเช้ากินเบาค่ำ 2. เรื่องอากาศ เราควรหาโอกาสสัมผัสอากาศบริสุทธิ์จากป่าไม้จากชายทะเล และหลีกเลี่ยงอากาศที่เลวร้าย เช่น PM 2.5 3. เรื่องอารมณ์ ความโกรธ ความหงุดหงิด ความเครียด ความกลับกลุ้น ร่างกายจะหลั่งสารพิษชนิดหนึ่งออกมาทำให้เราเจ็บป่วยได้ เราต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ของเราให้อยู่ในความสงบ วิธีที่ดีที่สุดคือการทำสมาธิเป็นประจำ การนอนหลับพักผ่อน คนเราควรนอนวันละ 6 ถึง 8 ชั่วโมง ช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือ 4 ทุ่มถึงตี 2 ควรนอนแต่เช้าแล้วก็ตื่นแต่เช้า การออกกำลังกาย การออกกำลังกายที่เหมาะสำหรับผู้สูงวัยคือการเดิน ควรหมั่นเดินเป็นประจำ อย่าเอาแต่นั่ง เพราะถ้าเอาแต่นั่ง เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าติดเก้าอี้ โรคติดเก้าอี้ เดี๋ยวจะพัฒนากลายเป็นโรคติดเตียง คราวนี้จะไปกันใหญ่ สิ่งที่น่ากลัวข้อที่ 3 คือการไม่มีลูก การไม่มีลูกเต้ามาดูแลเอาใจใส่เรา ยามที่เราแก่ตัว ที่เราจะต้องดูแลสิ่งต่างๆด้วยตัวเราเองนั้น เป็นเรื่องที่ลำบากน่าดู แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเรามีลูกเต้าแล้ว เราจะรอดพ้นจากปัญหาเหล่านี้ ถ้าลูกเต้าของเราเป็นคนอกตัญญูไม่เหลียวแลพ่อแม่ หรือเป็นลูกเต้าที่ไม่มีความสามารถลำพังเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวตัวเองก็แทบจะเอาตัวไม่รอด ไหนเลยจะมาดูแลเลี้ยงดูเราได้ แต่ก็มีพ่อแม่บางคนโชคดีได้ลูกกตัญญูและมีปัญญา สามารถรับเลี้ยงดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดี ลูกเช่นนี้ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ข้อคิดเห็นเพิ่มเติม แม้จะมีการบอกว่าการไม่มีลูกเป็นสิ่งที่น่ากลัวยามเราแก่ตัว แต่เชื่อไหมว่าปัจจุบันมีกระแสจากบุคคลส่วนหนึ่งที่ไม่อยากมีลูก แม้แต่งงานแล้วก็ขอไม่มีลูก ด้วยเหตุผลหลายๆประการเช่น การเลี้ยงลูกให้ดีในสมัยนี้นั้นมันยากกว่าสมัยก่อนเป็นร้อยเท่า ไม่ว่าสภาพเศรษฐกิจที่ฝืดเคือง ไม่ว่าสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย ส่วนจะหาโรงเรียนที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีนั้นก็เข้ายากเหลือเกิน และก็แพงมากด้วย กระแสการไม่อยากมีลูกเกิดขึ้นในหลายๆประเทศ รวมทั้งประเทศของเราด้วย คาดการณ์ว่าในอีก 60 ปีข้างหน้า ประชากรในประเทศของเราจะเหลือครึ่งหนึ่ง สิ่งที่น่ากลัวเมื่อยามเราแก่ตัวข้อที่ 4 คู่ชีวิตไม่อยู่ ไม่ว่าลาจากหรือตายจาก ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่เรามิอาจหนีพ้นมันไปได้ คู่ชีวิตคือคนที่ผูกติดอยู่กับเราเกือบ 24 ชั่วโมง โดยเฉพาะคู่ที่รักกันมาก เมื่อคนหนึ่งจากไป ย่อมนำความสะเทือนใจอย่างที่สุดกับอีกคนหนึ่ง ส่วนคู่ที่ไม่ได้รักกันมาก หรืออีกฝ่ายหนึ่งปันใจให้กับคนอื่น โดยเฉพาะคุณผู้ชายที่ปันใจให้กับหญิงอื่น และมีการหย่าร้าง เท่ากับได้มีการลาจาก เมื่อมีการตายจากก็ไม่มีผลกระทบจะอย่างไร ข้อคิดเห็นเพิ่มเติม แม้จะมีการบอกว่าการที่คู่ชีวิตไม่อยู่ยามเราแก่ตัวนั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่เชื่อไหมว่ามีบางคู่ยามแก่ตัวคู่ชีวิตยังอยู่ด้วยกัน กลับเป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะแทนที่จะเป็นคู่สร้างคู่สม กลับกลายเป็นคู่เวรคู่กรรม เป็นคู่แค้นคู่อาฆาต อยากให้ลาจากหรือตายจากไปไวๆ สิ่งที่น่ากลัวยามเราแก่ตัวข้อที่ 5 ไร้ญาติขาดมิตร เหตุเพราะเรามีชีวิตที่ยืนยาว ญาติหรือมิตรที่รุ่นราวคราวเดียวกับเรา ก็พากันตายไปทีละคนสองคน ญาติหรือมิตรที่รุ่นราวคราวเดียวกับเรา ที่พอกันคุยกันได้รู้เรื่อง จึงไม่มี ถึงมีก็น้อยมาก แล้วเราจะไปคุยกับใครล่ะ นี่จึงเป็นสิ่งที่น่ากลัวข้อหนึ่งยามเราแก่ตัว ข้อคิดเห็นเพิ่มเติม การปรับตัวเมื่อไร้ญาติขาดมิตร การไร้ญาติขาดมิตรเป็นความเหงาอย่างหนึ่ง ความเหงาเป็นความทุกข์ ปล่อยไว้ไม่ดีแน่ เดี๋ยวจะกลายเป็นโรคซึมเศร้า เราควรเข้าร่วมกิจการงานอาสาต่างๆ ควรเข้าร่วมชมรมผู้สูงวัย หรือหางานอดิเรกทำ ไม่ก็สร้างกลุ่มเพื่อนทางโซเชียลก็ได้ สิ่งที่น่ากลัวเมื่อยามเราแก่ตัวข้อที่ 6 ไม่มีบ้านที่เป็นของตนเอง อันที่จริงคนเราเกือบทุกคนเมื่ออายุถึงปูนนี้ย่อมต้องมีบ้านของตัวเองอยู่แล้ว แต่ด้วยเหตุผลที่ต้องการเอาเงินไปให้ลูกยืม จึงจัดการขายบ้านทิ้ง แล้วย้ายไปอยู่ครอบครัวของลูก โดยลืมไปแล้วหรือกับคำที่ว่าบ้านของพ่อแม่คือบ้านของลูก แต่บ้านของลูกไม่ใช่บ้านของพ่อแม่ การอยู่ร่วมกับบ้านของลูกที่มีคนนอกเช่นลูกเขยหรือลูกสะใภ้ เมื่ออยู่ด้วยกันนานเข้า อาจจะเกิดความขัดแย้งหรือก่อความรำคาญได้ ข้อคิดเห็นเพิ่มเติม โดยปกติแล้ว เมื่อลูกแต่งงานมีครอบครัวไม่ว่าลูกสาวหรือลูกชาย ก็ควรจะแยกบ้านไปอยู่ต่างหาก แล้วพักหนึ่งพักหนึ่งมาเยี่ยมเยียนกันบ้างจะดีกว่า ดังนั้นเมื่อยามเราแก่ตัว เราต้องมีบ้านของตัวเองดีที่สุด ยังไงยังไงเราจะได้มีที่ซุกหัวนอน แม้จะเหงาบ้าง ก็ยังดีกว่าอยู่อย่างอึดอัด ในบ้านที่มีคนอื่นอยู่ด้วย ที่เขาอาจจะรังเกียจคนแก่อย่างเราก็ได้ ความน่ากลัวยามเราแก่ตัว บางอย่างก็หลีกเลี่ยงได้ บางอย่างก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ เราควรจะวางแผนรับมือ ตั้งแต่เรายังหนุ่มยังสาว และหมั่นฝึกฝนตนให้มีธรรมะประจำใจ ย่อมทำให้เรามีความสุข แม้ยามเราแก่ตัว ขออวยพรให้ท่านทั้งหลาย จงมีอายุที่ยืนยาวอย่างมีความสุขทุกๆประการ ด้วยความปรารถนาดีจากกอพันงามปันสาระ มาเรียนรู้ภาษาจีนกลางและจีนแต้จิ๋วจากสุภาษิตจีนนี้
六件最可怕的事，当人老。
หกสิ่งที่น่ากลัวยามเราแก่ตัว ขอขอบพระคุณที่ท่านได้ให้เกียรติในการรับชม หากมีข้อผิดพลาดประการใดโปรดให้อภัยด้วย การเผยแพร่ความรู้ให้แก่ผู้คนนั้น ตามหลักธรรมะถือว่าเป็นธรรมทาน เป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ การร่วมเผยแพร่ความรู้ด้วยการแชร์ต่อนั้น ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน ขอทุกท่านจงโชคดี มีความสุข สวัสดี